อ้าวก็ขอสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนโหลด mod Friday Night Funkin' นะครับ แทบไม่ต้องลงไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับ เป็น mod Tank Man นะครับ ก็วิธีที่หนึ่งฮะ ไปที่ใต้คลิปเลยครับ ไปที่ใต้คลิปเลย ไปที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็กดลิงก์เลย ทุกคนจะเข้ามาหน้า Google Chrome หน้านี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่ตัวสีฟ้าๆที่ UGH นะครับ เออ นั่นแหละฮะ ให้กดเข้าไปเลยครับ อ่ะ กดมาอย่างนี้ แล้วมันก็จะบอกว่าไฟล์ประเภทนี้เป็นอันตรายต่ออุปกรณ์ของคุณ คุณยังต้องการเก็บไฟล์นี้ไว้ไหม และผมรับประกันเลยนะครับ ไม่มีอันตรายใด ๆ ทั้งสิ้นเลยครับ อ่ะ ก็ดาวน์โหลดเลยฮะ แค่นี้นะฮะ มันก็กำลังดาวน์โหลดหนึ่งไฟล์รายละเอียดอะนะ ก็กดไปที่รายละเอียดเพื่อรอครับ ก็ ผมจะตัดไปตอนที่โหลดเสร็จเลยแล้วกันก็ไปกันเลย ก็โหลดเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วิธีต่อไปก็คือกดไปที่ไฟล์เมื่อกี้ที่เราโหลดเลยครับ นี่มันก็จะบอกว่าต้องการติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ไหม กดติดตั้งไปครับ ก็กำลังติดตั้งเราติดตั้งแป๊บนี่มันโหลดไม่นานหรอกฮะ มันเป็นเกมไฟล์เล็กๆกันนะ เดี๋ยวผมก็จะเล่นให้ดูด้วยละกัน แต่ว่าโทรศัพท์มือถือของผมเนี่ยมันไม่รองรับนะครับ มันก็จะเห็นแค่ตัวละครที่เข้ามาใน mod ก็คือตัว Tank Man นะครับ แต่ตัว girlfriend หรือว่า boyfriend เนี่ยมันจะถูกปิดเป็นฉากดำนะครับ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอะนะ เครื่องผมมันเป็นอย่างนี้แต่เครื่องอื่นอาจจะไม่เป็นนะครับ ก็ลองไปดาวน์โหลดดูกันได้นะสำหรับ Android นะครับ ไม่รู้ว่า iOS เล่นได้หรือเปล่านะ อ่ะ อันนี้ฮะ นี่ ขอเลือกเป็น normal แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูเป็นการรีวิวและแจกไปด้วยนะครับสำหรับคนที่เล่นในมือถือสามารถโหลดได้เลยนะครับ อ้าว หลุด ทำไมหลุดอ่ะ ทำไมฉันหลุด normal เล่นไม่ได้หรือ ตัดไปตอนที่อยู่ในเกมเมื่อกี้เลย คือทุกคนผมไปดูวิธีมา คือมันต้องเข้าใน week ที่3ครับ ก็ต้องขออภัยในความเดือเมื่อกี้นะฮะ ที่เผลอไปเข้าใน free play นะ ก็เดี๋ยวจะเลือกเป็นแบบ easy ละกัน จะหลุดอีกไหมนะโอเค เออ เล่นได้แล้ว เห็นไหมมันจะขึ้นแค่ตัว Tank Man นะครับ แต่ตัวเรามันจะกลายเป็นฉากดำนะฮะ ก็ต้องขออภัยในความที่เครื่องมันเป็นอย่างนี้ด้วยนะฮะ คือ mod นี้มันสร้างมานานแล้วไง แล้วคือโทรศัพท์เครื่องผมมันเป็นล่าสุดไง มันอาจจะไม่รองรับนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไม เกมนี้ผมก็เล่นไม่เก่งหรอกนะ <laughs> โอเค สำหรับ mod Tank Man นะครับ อันนี้สำหรับมือถือนะ เดี๋ยวก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับสำหรับคนที่อยากดาวน์โหลดและเล่นเองนะฮะ โอเค มันค้างแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวตัดไปเลย ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย